สุขสบายดี สุขสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มส่องป้าเม้าสำบายดี ตอนเช้า ทักทายสบายดีอยู่ทุกหมองทุกบอน ตื่นเช้ามาก็ฝนตกลิน คึมคึม คึมฟ้าคึมฝน กำลังเตรียมเนาะเตรียม เตรียมสิออกเมื่อนาเมื่อไห่เมื่อนาสาวแพงพุ่นละ เมื่อนี้ดำนา สวัสดีจ้า พี่น้องทางฝั่งไทยเด้ออยู่ทุกหมองทุกบอนโอ้ยคิงออกหน่อแล้วบ่ได้ ยังบ่ทันมีเวลาเอาฝุ่นมาปกอีก ขอขอบอกขอบใจนำ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน เอฟ ซี ผู้อยู่ตามหัวตามสวน ตามไห่ตามนา อยู่ในตลาดตะลีอยู่ในเมือง ก็ดีเนาะอยู่ทุกหมองทุกบอน ทุกๆอาชีพการงานขอให้มีความสุขเด้อ รถข่อยเอามาแล้ว เปลี่ยนชุดสเตอร์ เปลี่ยนทั้งโซ่ทั้งหยัง เหียบห้อย เคยเถาเปลี่ยนหายมูลค่าสามร้อยห้าสิบบาทว่าสั่น สามร้อยห้าสิบบาท แต่ว่าบ่ทันจ่าย <laughs> เดี๋ยวไปจ่ายเนาะ สามร้อยห้าสิบบาท ก็ขอบบุญขอบคุณทั้งเอื้อยผัดทั้งอิตาลีได้ให้เงินมาแต่มือก่อน หนึ่งพันบาทเนาะให้มานำสาวแพง อกขอบใจนำสาวแพงก็พอดีได้มาจุนเจือ ต่อลมหายใจเด้อเด้อเอื้อยผัดทั้งอิตาลีหนึ่งพันบาท สู่รถก็ขาดพอดี โอ้ยเหมาะเจาะ คิดว่าสิเก็บไว้อัน ซื้อกับเขาวกับปลาบัดดำนาอยู่ บัดดำนาเจ้าของพุ่นละ คิดว่า เก็บไว้เนาะเหือมแห่ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าเหือมแห่ แต่ว่ากะได้ใส่จ่ายแล้วเนาะ สู่รถสุดสเตอร์ขาดสามร้อยห้าสิบบาท อันนี้เว่าถึงการ ใส่จ่าย การดำเนินชีวิตไปแต่ละมื้อละวัน มันต้องใช้เงินจริงๆนะเนี่ย ถ้าไม่ใช้เงินนี่บ่ได้เลยนะนี่ ไปบ่รอดเลย เพราะว่า ขี่รถนี่ก็ น้ำมัน โอ้ย พักข่อยสมางามเท ป้าทุ งามอีหลี งามข่อยสิเอามีดมาตัดก็เด้อ ตัดออกก่อนมันเลื่อยหลายเกินไปแล้ว เอามีดมาตัดผักเอาไว้ลวกกินก่อน ขอบบุญขอบคุณน้ำเอื้อยน้ำอ้ายน้ำ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน พ่อตู้แม่ตู้ น้องยิงน้องชายพี่ป้าน้าอา คุณแม่เนาะที่ เพิ่นซอยเหลือตลอดมา โอ้ยบ่ทันมีเวลาเอาฝุ่นมาปกนี่ หัวคุโลคุโลอยู่คิงก็ได้ มันกำลังงาม ต้องเอาขี้แกบมาปก ขี้แกบขี้งัว เดี๋ยวจักมือก่อนจังเอามาปก เบิ่งคิง ป้าสิไปไส
ออกไป
ฮะ
หน้า
เบิ่งคิงบ่ท่านเอาผุ่นมาปกอีกมันมันเกิด
งามอยู่นะนะ
แม่นมันเกิดหน่อเลย
ใหม่เด้
เออ สุบหน่อไม้มะลิเอาป้า ยังกำลังสิเตรียมออกเมื่อหน้านางแพง อันแล้วแต่ของป้าดำยังค่าตะกร้าสี่ตา ค่าก้าเฮาหั่นแหละ <laughs> เออ ยังดำหน้านางแพงอยู่หน้าเฮาถ้าดำน้ำลังป้าเอ้ย เอาน้ำลังหมู่ ขอขอบอกขอบใจนำ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเด้อเนาะ เพื่อบ่เป็นการซักษาเสียเวลาเฮาก็สิมาตัดผักไปนำ สบายดีสบายดีอยู่หน้ากล้องหน้าจอ <laughs> ลงติดที่ต้มแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะมันหลายมื้อเลย รวมๆกันนี่มันเศร้ากว่ามื้ออะไรได้นี่เนาะ ฮอดละบ่เบิ่งเจ็ดวัน ยังเนาะบ่ทันฮอดเศร้าหน้าประดำสิบเอ็ดวันสิบเอ็ดสิบเจ็ดสิบแปดวันล่ะ ใกล้แล้วใกล้สิฮอดเศร้ามื้อละ ตัดผักไปนำก่อนเด้อ คันบ่ตัดมันสิเลื่อยไป มันสิบ่งามเนาะตัดออกก่อน ผู้อยู่ตามทุ่งตามท่าก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งเฮ็ดไร่เฮ็ดนาตามหัวตามสวนก็ สวนหัวสวนหมากไม้ก็ขอให้ได้ผลผลิต หลายๆ ได้ราคาดีๆซื้อได้ขายมานเด้อเบิดสุขุสุคน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน เอฟ ซี ก็มีมี เวียก เฮ็ดเวียกทุกคนนั่นล่ะเนาะแต่ละคนแต่ว่าเวียกบ่คือกัน เวียกบ่คือกันแต่ก็เฮ็ดเวียกนั่นแหละเนาะ โอ้โคตรงามเลย ตัดแก่กับสิตัดออกน้ำละ มันยาวโพดเนาะ มัวแต่ไป ตื่นมากกับไปละ ตื่นมาเตรียมนั่นเตรียมนี่ก็ไปเมื่อนาละ ยามดำนา จะได้มันแก่กะทินำ โอ้โห เดี๋ยวไปแถวหัวแถวห้าวนี่สิ งามกะลอกะเลีย เรียบร้อย อึ๊บ อืมงามไปเลย ยอดผัก เอาไปลวกจ้ำแจ่ว แจ่วปลาแดกหอมๆแซ่บๆหรือบอกก็เอาไป ลวก กินกับป่น เอาไปใส่อ่อมก็ได้พี่น้องเอาคลิปนี้ป้าเม้าจะขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายคลิปขออวยไส้ให้พร เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ที่เขาเบิ่งเขาส้มหรือว่า บ่ทันมีเขาเบิ่งบ่ทันมีเวลาเขาเบิ่งเขาส้ม ก็ถ้ามีเวลาก็แวะเวียนมาเบิ่งเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้โชคดีเบิดทุกท่านทุกคนให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ สบายดี ข้าวข้าวข้าวเมื่อหน้าพี่น้อง